สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อันจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับมิโกโตะนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องดื่มกลิ่นเลมอนผสมโซดา ส่วนตัวนี้นะครับเป็นเครื่องดื่มกลิ่นพีชผสมโซดาเดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างตัวนี้นะครับเป็นแบบ no sugar นะครับมาชิมกันเลยนะจ๊ะ แล้วก็เอ้ยแกะออกมา นี่นะครับก็เขียนด้านข้างนะครับว่ามีวิตามิน B12 แล้วก็ B6 นะครับ นี่จ้า อ่ะนะครับ กลิ่นเลมอนนะครับ เมลอน เมลอนนะครับ ก็จะสีเขียวเงี้ยจ้ะอ่ะตรงตามคอนเซปต์นะครับ คราวนี้พีชจัดพีชเฮ้ยแต่กลิ่นเมลอนหอมนะกลิ่นเมลอนหอม ยอมรับเลยว่าเขาทำกลิ่นได้ดีนะครับอ่ะคราวนี้พีชนะครับ ก็นี่จ้าสีตามขวดนะครับ เฮ้ยกลิ่นพีชก็หอมนะเฮ้ยยอมรับเลยกลิ่นหอมกลิ่นหอม นี่จ้าคราวนี้ชิมรสชาติครับ ก็ได้อยู่นะ ตัวเนี้ย ในส่วนที่เป็นเมลอนนะครับ ยอมรับว่าหอมอ่ะแต่ว่า เครื่องดื่ม no sugar ส่วนใหญ่นะครับ มันจะมีความอย่างหนึ่งเหมือนกันคือว่าพอมัน no sugar แล้วมันทำให้ส่วนที่มันเป็นรสตรงกลางอ่ะมันจะค่อนข้างหายไปนะครับ ความจริงอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นเป๊ปซี่หรืออะไรก็ตามนะ มันมีรสความแน่นตรงกลางหายไปอ่ะถ้าเกิดตัวนี้เป็นแบบ sugar นะครับ ความเป็นเมลอนให้มันจะเด่นกว่านี้นะครับ มาคราวนี้ลองพีชสิจ๊ะ เออ อันนี้ก็ โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่พีชถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เป็น no sugar ที่บอกเฮ้ยมันมีรสพีชออกมานะครับ แต่ตัวของที่เป็นเมลอนอ่ะ มันเหมือนรสกลางเนื้อของเมลอนมันหายไป ถ้ามันเติมน้ำตาลจะ ความเด่น กว่านี้มานะครับ ส่วนพีชก็โอเค แล้วก็ที่ทั้งสองตัวคือว่าเฮ้ย เนื่องจากเป็น no sugar นะครับ ก็หวานกลางๆนะครับ ถึงแม้เขาจะเขียนว่า no sugar นะจ๊ะ แต่เขาใส่วัตถุแทนความหวานนะครับ มันก็จะมีรสชาติความหวานอยู่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ในเรื่องความซ่าก็โอเคนะครับ กลางๆ นะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ แต่ว่าถ้าถามว่าสองตัวนี้ นะครับ ในเรื่องของกลิ่นนะพี่จะชอบตัวนี้มากกว่านะครับเพราะกลิ่นมันจะหอมกว่านะครับ แต่ในเรื่องของรสชาตินะครับ ไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดคุณใส่น้ำตาลนะความเป็นเมลอนเนี่ยมันจะเด่นขึ้นมานะครับ แต่ว่าตัวเนี้ย ไม่ใส่น้ำตาลเหมือนกันแต่ความรสชาติความพีชมันก็จะเด่นกว่านะครับในเรื่องรสชาติเนี่ยชอบนี้มากกว่าแต่ถ้าเกิดในเรื่องกลิ่นเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะหอมกว่าโอเคครับจบการรีวิวคลิปไม่เพียงเท่านี้ครับชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ